แนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ รายละเอียดตัวชี้วัดของแบบวัด OIT เป็นแบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ Open Data Integrity and Transparency Assessment ใช้เก็บรวบรวมข้อมูลในตัวชี้วัดที่ เก้า ถึงตัวชี้วัดที่ สิบ ประกอบด้วย ตัวชี้วัดที่ เก้า การเปิดเผยข้อมูล เป็นตัวชี้วัดที่มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันบนเว็บไซต์ของหน่วยงาน เพื่อเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ของหน่วยงานให้สาธารณชนได้รับทราบใน ห้า ประเด็น คือ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน สอง การบริหารงาน สาม การบริหารเงินงบประมาณ สี่ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล และ ห้า การส่งเสริมความโปร่งใสในหน่วยงานตัวชี้วัดที่ เก้า การเปิดเผยข้อมูลจะประกอบไปด้วย ห้า ตัวชี้วัดย่อย สามสิบสาม ข้อมูล ดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดย่อยที่ เก้าจุดหนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน ในตารางนะคะ จะเห็นว่าองค์ประกอบด้านข้อมูล ให้สถานศึกษานำเสนอข้อมูลบนเว็บไซต์นะคะ ถ้าเป็นตัวอักษรที่เป็นตัวสีน้ำเงิน ข้อมูลเหล่านี้จะต้องมีและต้องเป็นข้อมูลสำคัญที่จะต้องเปิดเผยบนเว็บไซต์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอ หนึ่ง ในเรื่องของโครงสร้าง องค์ประกอบด้านข้อมูลจะประกอบไปด้วย แสดงแผนผังแสดงโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการของสถานศึกษา ประกอบไปด้วยตำแหน่งที่สำคัญและการแบ่งส่วนงานภายใน สอดคล้องกับภารกิจงานสี่ด้านได้แก่ ด้านบริหารวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารทั่วไป และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ สอง ข้อมูลผู้บริหาร แสดงข้อมูลของผู้บริหารของสถานศึกษา แสดงข้อมูลอย่างน้อยประกอบด้วย ชื่อนามสกุล ตำแหน่งรูปถ่าย เบอร์โทรศัพท์ และที่สำคัญที่อยู่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ อีเมล โอ สาม อำนาจหน้าที่ แสดงข้อมูลหน้าที่และอำนาจของสถานศึกษาตามที่กฎหมายกำหนด โอ สี่ แผนยุทธศาสตร์ หรือแผนพัฒนาสถานศึกษา แสดงแผนการดำเนินภารกิจของสถานศึกษาที่มีระยะมากกว่า หนึ่ง ปี มีข้อมูลรายละเอียดของแผน ยกตัวอย่างเช่น ยุทธศาสตร์ หรือแนวทางเป้าหมายตัวชี้วัดเป็นต้น เป็นแผนที่มีระยะเวลาบังคับใช้ครอบคลุมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ ห้า ข้อมูลการติดต่อ แสดงข้อมูลการติดต่อ ดังนี้ ที่อยู่สถานศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ หมายเลขโทรสารถ้ามี ที่สำคัญนะคะ ที่อยู่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ อีเมล ที่สามารถติดต่อได้ แผนที่ตั้งสถานศึกษา โอ หก กฎหมายที่เกี่ยวข้อง แสดงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานหรือการปฏิบัติงานของสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน อย่างน้อยประกอบด้วย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการบริหารจัดการและขอบเขตการปฏิบัติหน้าที่ของสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่เป็นนิติบุคคลในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ออกตามมาตรา สามสิบห้า พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ กฎกระทรวงกำหนดจำนวนกรรมการ คุณสมบัติ หลักเกณฑ์วิธีการสรรหากรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้น การประชาสัมพันธ์ โอ เจ็ด ข่าวประชาสัมพันธ์ แสดงข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่หรือภารกิจของสถานศึกษา เป็นข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การปฏิสัมพันธ์ข้อมูล โอ แปด คิว แอนด์ เอ แสดงตำแหน่งบนเว็บไซต์ของสถานศึกษาที่บุคคลภายนอกสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆได้ และหน่วยงานสามารถสื่อสารให้คำตอบกับผู้สอบถามได้ โดยมีลักษณะเป็นการสื่อสารได้สองทาง คิว แอนด์ เอ ยกตัวอย่างเช่น เว็บบอร์ด กล่องข้อความถามตอบเป็นต้น โอ เก้า Social Network แสดงตำแหน่งบนเว็บไซต์ของสถานศึกษาที่สามารถเชื่อมโยงไปยังเครือข่ายสังคมออนไลน์ของสถานศึกษา ยกตัวอย่างเช่น Facebook Twitter Instagram เป็นต้น ตัวชี้วัดย่อยที่ เก้าจุดสอง การบริหารงาน การดำเนินงาน โอ สิบ แผนดำเนินงานประจำปี แสดงแผนการดำเนินภารกิจของหน่วยงานที่มีระยะหนึ่งปี มีข้อมูลรายละเอียดของแผน ยกตัวอย่างเช่น โครงการ กิจกรรม งบประมาณที่ใช้ ระยะเวลาในการดำเนินการเป็นต้น เป็นแผนที่มีระยะเวลาบังคับใช้ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ สิบเอ็ด การรายงานการกำกับติดตามการดำเนินงานประจำปีรอบ หก เดือน แสดงความก้าวหน้าในการดำเนินงานตามแผนดำเนินงานประจำปี มีเนื้อหาหรือรายละเอียดความก้าวหน้าอย่างน้อยประกอบด้วย ความก้าวหน้าการดำเนินการแต่ละโครงการ กิจกรรม รายละเอียด งบประมาณที่ใช้ดำเนินงานเป็นต้น และต้องเป็นข้อมูลในระยะเวลา หก เดือนแรกของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ สิบสอง รายงานผลการดำเนินงานประจำปี แสดงผลการดำเนินงานตามแผนดำเนินงานประจำปี มีข้อมูลรายละเอียดสรุปผลการดำเนินงานอย่างน้อยประกอบด้วย ผลการดำเนินการโครงการหรือกิจกรรม ผลการใช้จ่ายงบประมาณ ปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะ ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย เป็นรายงานผลของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การปฏิบัติงาน โอ สิบสาม คู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงาน แสดงคู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงาน ที่บุคลากรในสถานศึกษา ใช้ยึดถือปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน มีข้อมูลรายละเอียดของการปฏิบัติงานอย่างน้อยประกอบด้วย คู่มือการปฏิบัติภารกิจงานสี่ด้านสำหรับบุคลากรในสถานศึกษา กำหนดวิธีการขั้นตอน การปฏิบัติอย่างไร การให้บริการ การให้บริการหมายถึงการให้บริการตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกของทางราชการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสถานศึกษา สำหรับสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติงานหรือการให้บริการเป็นจำนวนมาก อาจมุ่งเน้นการเผยแพร่การปฏิบัติงาน หรือการให้บริการที่มีความสำคัญต่อภารกิจของสถานศึกษา โอ สิบสี่ คู่มือหรือมาตรฐานการให้บริการ แสดงคู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติที่ผู้รับบริการหรือผู้มาติดต่อกับสถานศึกษา ใช้เป็นข้อมูลในการขอรับบริการ หรือติดต่อกับสถานศึกษา มีข้อมูลรายละเอียดของการปฏิบัติประกอบด้วย คู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติสำหรับการให้บริการ ประเภทงานให้บริการ ขั้นตอนการให้บริการ แผนผัง แผนภูมิการให้บริการ ระยะเวลาที่ใช้ในการให้บริการ ผู้รับผิดชอบการให้บริการ โอ สิบห้า ข้อมูลเชิงสถิติการให้บริการ แสดงข้อมูลสถิติการให้บริการของสถานศึกษา เป็นข้อมูลในระยะเวลาอย่างน้อย หก เดือนแรกของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ สิบหก รายงานผลการสำรวจความพึงพอใจการให้บริการ แสดงผลสำรวจความพึงพอใจการให้บริการของสถานศึกษา เป็นรายงานผลของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ สิบเจ็ด e-service แสดงช่องทางที่บุคคลภายนอกสามารถขอรับบริการกับสถานศึกษาผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขอรับบริการ สามารถเข้าถึงหรือเชื่อมโยงไปยังช่องทางข้างต้นได้จากเว็บไซต์หลักของหน่วยงาน ตัวชี้วัดย่อยที่ เก้าจุดสาม การบริหารเงินงบประมาณ แผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี โอ สิบแปด แผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี แสดงแผนการใช้จ่ายงบประมาณของสถานศึกษาที่มีระยะ หนึ่ง ปี มีข้อมูลรายละเอียดของแผนอย่างน้อยประกอบด้วย งบประมาณตามแหล่งที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณตามประเภทรายการใช้จ่าย เป็นแผนที่มีระยะเวลาบังคับใช้ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ สิบเก้า รายงานการกำกับติดตามการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีรอบ หก เดือน แสดงความก้าวหน้าในการดำเนินงานตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี มีข้อมูลรายละเอียดความก้าวหน้าการใช้จ่ายงบประมาณ เป็นข้อมูลในระยะเวลา หก เดือนแรกของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ ยี่สิบ รายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี แสดงผลการดำเนินงานตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี มีข้อมูลรายละเอียดสรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณ อย่างน้อยประกอบด้วย ผลการใช้จ่ายงบประมาณ ปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะ ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย เป็นรายงานผลของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดซื้อจัดจ้าง หรือการจัดหาพัสดุ โอ ยี่สิบเอ็ด แผนการจัดซื้อจัดจ้าง หรือแผนการจัดหาพัสดุ แสดงแผนการจัดซื้อจัดจ้าง หรือแผนการจัดหาพัสดุ ตามที่สถานศึกษาจะต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ ยี่สิบสอง ประกาศต่างๆเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง หรือการจัดหาพัสดุ แสดงประกาศตามที่สถานศึกษาจะต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ยกตัวอย่างเช่น ประกาศเชิญชวน ประกาศผลการจัดซื้อจัดจ้างเป็นต้น เป็นข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ ยี่สิบสาม สรุปผลการจัดซื้อจัดจ้าง หรือจัดหาพัสดุรายเดือน แสดงสรุปผลการจัดซื้อจัดจ้างของสถานศึกษา ในข้อมูลนี้จะระบุว่าเป็นแบบสขรหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องนะคะ สถานศึกษาไม่ต้องใช้แบบสขรหนึ่ง ซึ่งมีข้อมูลรายละเอียดผลการจัดซื้อจัดจ้าง อย่างน้อยประกอบด้วย งานที่ซื้อหรือจ้าง วงเงินที่ซื้อหรือจ้าง ราคากลาง วิธีการซื้อหรือจ้าง รายชื่อผู้เสนอราคาและราคาที่เสนอ ผู้ได้รับการคัดเลือกและราคาที่ตกลง เหตุผลที่คัดเลือกโดยสรุป เลขที่และวันที่ของสัญญา หรือข้อตกลงในการซื้อหรือจ้าง จำแนกข้อมูลเป็นรายเดือน กรณีที่ไม่มีการจัดซื้อจัดจ้างในรอบเดือนใดให้เผยแพร่ว่าไม่มีการจัดซื้อจัดจ้างในเดือนนั้น เป็นข้อมูลในระยะเวลาอย่างน้อย หก เดือนแรกของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ ยี่สิบสี่ รายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุประจำปี แสดงผลการจัดซื้อจัดจ้างของสถานศึกษา มีข้อมูลรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย งบประมาณที่ใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง ปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะ เป็นรายงานผลของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นว่าในเรื่องขององค์ประกอบด้านข้อมูล ในสไลด์ที่ทุกท่านเห็นนะคะ จะไม่ตรงกับที่วิทยากรได้แนะนำนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลนี้เป็นแนวทางในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นสิ่งที่ทุกท่านจะต้องเตรียมมันจึงเป็นของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงต้องมีการแก้ไขข้อมูลปีงบประมาณพศนะคะ ตัวชี้วัดย่อยที่ เก้าจุดสี่ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล โอ ยี่สิบห้า นโยบายการบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นนโยบายหรือแผนการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ที่ยังใช้บังคับในสถานศึกษาปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นนโยบายหรือแผนการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ที่ยังใช้บังคับ ในสถานศึกษาปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสดงนโยบายหรือแผนการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ที่มีจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์เพื่อก่อให้เกิดการบริหารทรัพยากรบุคคล ที่มีความโปร่งใสและมีคุณธรรม เป็นนโยบายหรือแผนการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลของผู้บริหารสูงสุดที่กำหนดในนามของสถานศึกษา โอ ยี่สิบหก การดำเนินการตามนโยบายการบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นการดำเนินการในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แสดงการดำเนินการตามนโยบายหรือแผนการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล อย่างน้อยประกอบด้วย การวางแผนกำลังคน การสรรหาคนดีคนเก่ง เพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจของสถานศึกษา การพัฒนาบุคลากร การสร้างทางก้าวหน้าในสายอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิต การบรรจุและแต่งตั้งบุคลากร การประเมินผลการปฏิบัติงาน การส่งเสริมจริยธรรมและรักษาวินัยของบุคลากรในสถานศึกษา เป็นการดำเนินการที่มีความสอดรับกับนโยบาย หรือแผนการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลตามข้อ โอ ยี่สิบห้า โอ ยี่สิบเจ็ด หลักเกณฑ์การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล แสดงหลักเกณฑ์การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลที่ยังใช้บังคับในสถานศึกษาในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างน้อยประกอบด้วย การสรรหาและคัดเลือกบุคลากร การบรรจุและแต่งตั้งบุคลากร การพัฒนาบุคลากร การประเมินผลการปฏิบัติงานบุคลากร การให้คุณ ให้โทษ และการสร้างขวัญกำลังใจ โอ ยี่สิบแปด รายงานผลการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลประจำปี เป็นรายงานผลปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แสดงผลการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีข้อมูลรายละเอียดของการดำเนินการอย่างน้อยประกอบด้วย ผลการดำเนินการตามนโยบายการบริหารทรัพยากรบุคคล ผลการวิเคราะห์การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ตัวชี้วัดย่อยที่ เก้าจุดห้า การส่งเสริมความโปร่งใส การจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ โอ ยี่สิบเก้า แนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ แสดงคู่มือหรือแนวทางการดำเนินการต่อเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตและประพฤติมิชอบของบุคลากรในสถานศึกษา ต้องมีข้อมูลรายละเอียดของการปฏิบัติงาน อย่างน้อยประกอบด้วย รายละเอียดวิธีการที่บุคคลภายนอกจะทำการร้องเรียน รายละเอียด ขั้นตอน หรือวิธีการในการจัดการต่อเรื่องร้องเรียน ส่วนงานที่รับผิดชอบ ระยะเวลา ดำเนินการ โอ สามสิบ ช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ แสดงช่องทางที่บุคคลภายนอกสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบของบุคลากรในสถานศึกษา ผ่านทางช่องทางออนไลน์ โดยแยกต่างหากจากช่องทางทั่วไป เพื่อเป็นการคุ้มครองข้อมูลของผู้แจ้งเบาะแส และเพื่อให้สอดคล้องกับแนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ สามารถเข้าถึงหรือเชื่อมโยงไปยังช่องทางข้างต้น ได้จากเว็บไซต์หลักของสถานศึกษา โอ สามสิบเอ็ด ข้อมูลเชิงสถิติเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ แสดงข้อมูลสถิติเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบของบุคลากรในสถานศึกษา มีข้อมูลความก้าวหน้า การจัดการเรื่องร้องเรียน ยกตัวอย่างเช่น จำนวนเรื่อง เรื่องที่ดำเนินการเสร็จแล้ว เรื่องที่อยู่ระหว่างดำเนินการ กรณีไม่มีเรื่องร้องเรียนให้ระบุว่าไม่มีเรื่องร้องเรียน ต้องเป็นข้อมูลในระยะเวลาอย่างน้อย หก เดือนแรกของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วม โอ สามสิบสอง ช่องทางการรับฟังความคิดเห็น แสดงช่องทางที่บุคคลภายนอกสามารถแสดงความคิดเห็น ต่อการดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่หรือภารกิจของสถานศึกษาผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถเข้าถึงหรือเชื่อมโยงไปยังช่องทางข้างต้น ได้จากเว็บไซต์หลักของสถานศึกษา โอ สามสิบสาม การเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วม แสดงการดำเนินการหรือกิจกรรมที่แสดงถึงการเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามภารกิจของสถานศึกษา ยกตัวอย่างเช่น ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือร่วมติดตามประเมินผลเป็นต้น ต้องเป็นการดำเนินการภายในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะในส่วนของตัวชี้วัดที่ เก้า ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ซึ่งจะมีตัวชี้วัดย่อย สามสิบสาม ตัวชี้วัดย่อย ดังที่ได้แนะนำให้กับสถานศึกษาต้องไปเตรียมดำเนินการในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลบนเว็บไซต์ เน้นย้ำนะคะว่าในการแนะนำนะคะ ที่วิทยากรแนะนำในครั้งนี้อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ตรงในเรื่องของปีงบประมาณพศเนื่องจากเป็นแนวทางการ ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของสถานศึกษา ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ปัจจุบันเราจะต้องเป็นการดำเนินการในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เราจะมาดูในตัวชี้วัดที่ สิบ การป้องกันการทุจริต เป็นตัวชี้วัดที่มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นปัจจุบันบนเว็บไซต์ของสถานศึกษา ให้สาธารณชนได้รับทราบใน สอง ประเด็นคือ หนึ่ง การดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริต และ สอง มาตรการภายในเพื่อป้องกันการทุจริต และในตัวชี้วัดที่ สิบ จะประกอบไปด้วย สอง ตัวชี้วัดย่อย จะมีทั้งหมด สิบ ข้อมูล ดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดย่อยที่ สิบจุดหนึ่ง การดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริต เจตจำนงสุจริตของผู้บริหาร โอ สามสิบสี่ เจตจำนงสุจริตของผู้บริหาร ต้องแสดงเนื้อหาเจตนารมณ์หรือคำมั่นว่าจะปฏิบัติหน้าที่และบริหารสถานศึกษาอย่างซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล จัดทำอย่างน้อย สอง ภาษา ได้แก่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ดำเนินการโดยผู้บริหารสูงสุดคนปัจจุบันของสถานศึกษา โอ สามสิบห้า การมีส่วนร่วมของผู้บริหาร แสดงการดำเนินการหรือกิจกรรมที่แสดงถึงการมีส่วนร่วมของผู้บริหารสูงสุดคนปัจจุบัน เป็นการดำเนินการหรือกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับการปรับปรุง พัฒนา และส่งเสริมสถานศึกษาด้านคุณธรรมและความโปร่งใส เป็นการดำเนินการในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประเมินความเสี่ยงเพื่อการป้องกันการทุจริต โอ สามสิบหก การประเมินความเสี่ยงการทุจริตประจำปี ต้องมีการแสดงผลการประเมินความเสี่ยงของการดำเนินงาน หรือการปฏิบัติหน้าที่ที่อาจก่อให้เกิดการทุจริต หรือก่อให้เกิดการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน กับผลประโยชน์ส่วนรวมของสถานศึกษา ต้องมีข้อมูลรายละเอียดของผลการประเมิน เช่น เหตุการณ์ความเสี่ยง ระดับความเสี่ยง มาตรการ และการดำเนินการในการบริหารจัดการความเสี่ยง เป็นต้น ต้องเป็นการดำเนินการในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ สามสิบเจ็ด การดำเนินการเพื่อจัดการความเสี่ยงการทุจริต ต้องเป็นการแสดงการดำเนินการหรือกิจกรรมที่แสดงถึงการจัดการความเสี่ยง ในกรณีที่อาจก่อให้เกิดการทุจริต หรือก่อให้เกิดการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมของสถานศึกษา เป็นกิจกรรมหรือการดำเนินการที่สอดคล้องกับมาตรการ หรือการดำเนินการเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงตามข้อ โอ สามสิบหก และต้องเป็นการดำเนินการในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร โอ สามสิบแปด การเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร ต้องแสดงการดำเนินการหรือกิจกรรมของสถานศึกษาที่แสดงถึงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร ให้บุคลากรของสถานศึกษา มีทัศนคติ ค่านิยม ในการปฏิบัติงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต ชัดเจน ไม่น้อยกว่า ห้า กิจกรรม และต้องเป็นการดำเนินการในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนการป้องกันการทุจริต โอ สามสิบเก้า แผนการป้องกันการทุจริต ต้องเป็นการแสดงแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต หรือโครงการโรงเรียนสุจริต ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการทุจริต หรือพัฒนาด้านคุณธรรมและความโปร่งใสของสถานศึกษา มีข้อมูลรายละเอียดของแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต หรือโครงการโรงเรียนสุจริต ยกตัวอย่างเช่น โครงการ กิจกรรม งบประมาณ ช่วงเวลาดำเนินการเป็นต้น เป็นแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต หรือโครงการโรงเรียนสุจริต ที่มีระยะเวลาบังคับใช้ครอบคลุมปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ สี่สิบ รายงานการกำกับติดตามการดำเนินการป้องกันการทุจริตประจำปีรอบ หก เดือน ต้องแสดงความก้าวหน้าในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต หรือโครงการโรงเรียนสุจริตตามข้อ โอ สามสิบเก้า มีข้อมูลรายละเอียดความก้าวหน้า ยกตัวอย่างเช่น ความก้าวหน้าการดำเนินการแต่ละโครงการกิจกรรม รายละเอียดงบประมาณที่ใช้ดำเนินการเป็นต้น เป็นข้อมูลในระยะเวลา หก เดือนแรกของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ สี่สิบเอ็ด รายงานผลการดำเนินการป้องกันการทุจริตประจำปี แสดงผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต หรือโครงการโรงเรียนสุจริต มีข้อมูลรายละเอียดสรุปผลการดำเนินการ อย่างน้อยประกอบด้วย ผลการดำเนินการ โครงการ หรือกิจกรรม ผลการใช้จ่ายงบประมาณ ปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะ ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย ใช้รายงานผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเห็นได้ว่าจะมีบางโอนะคะที่มันจะต้องมีการดำเนินการตามข้อที่มันมีการดำเนินการก่อนหน้านั้น ซึ่งจะเป็นต้องเป็นเรื่องที่มันต่อเนื่องแล้วก็สอดคล้องกันด้วย ซึ่งจะมีหลายๆโอที่มีในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นสถานศึกษาที่ทำการรายงานจะต้องดูด้วยว่าในแต่ละโอที่เรารายงานไปนั้นน่ะ มันจะต้องมีการดำเนินการต่อเนื่องกันอย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวชี้วัดย่อยที่ สิบจุดหนึ่ง นะคะ ต่อไปจะเป็นตัวชี้วัดย่อย สิบจุดสอง มาตรการภายในเพื่อป้องกันการทุจริต มาตรการส่งเสริมความโปร่งใสและป้องกันการทุจริตภายในสถานศึกษา โอ สี่สิบสอง มาตรการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในสถานศึกษา จะแสดงการวิเคราะห์ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะต้องมีข้อมูลรายละเอียดการวิเคราะห์ ยกตัวอย่างเช่น ประเด็นที่เป็นข้อบกพร่องหรือจุดอ่อนที่จะต้องแก้ไขโดยเร่งด่วน ที่มีความสอดคล้องกับผลการประเมิน ประเด็นที่จะต้องพัฒนาให้ดีขึ้น แนวทางการนำผลการวิเคราะห์ไปสู่การปฏิบัติของสถานศึกษา มีมาตรการเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสภายในสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสอดคล้องตามผลการวิเคราะห์ผลการประเมิน โดยมีรายละเอียดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การกำหนดผู้รับผิดชอบหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง การกำหนดขั้นตอนหรือวิธีการปฏิบัติ มีมาตรการเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสภายในสถานศึกษาให้ดีขึ้น ซึ่งสอดคล้องตามผลการวิเคราะห์ผลการประเมิน โดยมีรายละเอียดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การกำหนดผู้รับผิดชอบหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง การกำหนดขั้นตอนหรือวิธีการปฏิบัติ การกำหนดแนวทางการกำกับติดตามให้นำไปสู่การปฏิบัติ และการรายงานผลเป็นต้น โอ สี่สิบสาม การดำเนินการตามมาตรการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสภายในสถานศึกษา แสดงผลการดำเนินการตามมาตรการเพื่อส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสภายในสถานศึกษา มีข้อมูลรายละเอียด การนำมาตรการเพื่อส่งเสริมคุณธรรม และความโปร่งใสภายในสถานศึกษาในข้อ โอ สี่สิบสอง ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เป็นการดำเนินการในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายเหตุ สถานศึกษาใดที่ยังไม่ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่นำข้อ โอ สี่สิบสอง และ โอ สี่สิบสาม มาคิดคะแนน เนื่องจากเป็นการประเมินในปีแรกของสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาที่มีการประเมินไปแล้วในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีจำนวน ห้าสิบ โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะคะ เพราะฉะนั้นในปีนี้แต่ในปีนี้ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะเป็นการประเมิน ทั้งสำนักงานเขตพื้นที่คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โรงเรียน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า สถานศึกษาที่เพิ่งจะเข้ามาประเมินในปีแรกจะไม่นำข้อ โอ สี่สิบสอง และ โอ สี่สิบสาม มาคิดคะแนน